นับเป็นครั้งแรกของชีวิตผมที่ได้มีโอกาสไปเหยียบสตูดิโอของคนสร้างเกมจริงๆ ที่ Ubisoft Singapore และนี่คือ 5 เรื่องที่ผมเพิ่งรู้จากการได้ไปดูด้วยสายตาตัวเอง 1. Ubisoft Singapore ตั้งอยู่ในโซนย่อยแถบ One North บนตึกรูปทรงแปลกตาเรียกว่า Fusionopolis Walk แต่สตูดิโอของ Ubisoft จะอยู่ชั้นบนๆ และแน่นอนว่าต้องมีบัตรผ่านครับ 2. บนสตูดิโอมีพื้นที่กว่า 5,000 ตารางเมตร และพนักงานมากกว่า 400 ชีวิตจากทั้งหมด 30 สัญชาติ ทำให้ที่นี่ถือเป็นสตูดิโอสร้างเกมที่ใหญ่ที่สุดของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ 3. เปิดทำการมาแล้ว 15 ปีเต็ม นับจากปี 2008 โดยผลงานแรกของพวกเขาคือการเข้าไปมีส่วนร่วมในการสร้างเกม Assassin's Creed ภาค 2 4. ทางเข้าออฟฟิศประดับด้วยหุ่นฟิกเกอร์จากเกม Assassin's Creed หลายภาค ส่วนคนที่ยืนถ่ายรูปอยู่ นั่นแหละผมเอง 5. Ubisoft Singapore คือผู้พัฒนาหลักของเกมใหม่ที่มีชื่อว่า Skull and Bones ที่เราต้องเล่นเป็นเรือโจรสลัดไต่เป็นราชาแห่งท้องทะเล เรียกได้ว่าประดับออฟฟิศกันจัดเต็ม พร้อมวางขาย 16 กุมภาพันธ์นี้ครับ